ได้เห็นความหล่อเลิศของหนุ่มๆจุฑาเทพกันมาเยอะแล้วล่าสุดรายการตีท้ายครัว วันอาทิตย์นี้บ่ายโมงสี่สิบห้าเลยขอเบนเข็มมาล้วงความลับเสน่ห์มัดใจคุณชายของสาวๆ สมาคมแม่บ้านจุฑาเทพกันบ้างค่ะ ทั้งน้องมะปรางพรีมรณิดา ท่านหญิงรสามิวนิษฐา กรองแก้วเบลล่ารานี เจ้าหญิงสร้อยฟ้าแต้วณฐพร และเพียงขวัญมิ้นท์ชาลิดา โดยมีคุณแม่ เอ้ย สาวจ๋ายศินี ออกโรงมาช่วยคุมอย่างใกล้ชิด ซึ่งงานนี้แฟนละครก็จะได้สัมผัสความสดใสน่ารักของสาวๆแบบเต็มๆนอกจากนี้สาวแต้วยังได้โชว์ด้านแกร่งให้คุณผู้ชายได้ขยาดกับกิจกรรมชกมวยที่เจ้าตัวชื่นชอบอีกด้วยค่ะ รวมทั้งแขกรับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ป้าแจ๋วยุทธนาผู้กำกับ ที่กำลังอินสุดๆกับละครคุณชายพุทธิพัฒน์ถึงขนาดแต่งชุดนางงามมาโปรโมทละครโดยเฉพาะเลยค่ะ
จริงเหรอครับนี่ไง
มอบคาราโอเกะให้พี่จ๋า
เอาเหรอเอาอีกแล้วไง
มอบเนี่ย
คือวันนี้ก็พาเด็กๆสาวๆผู้หญิงของคุณชายทั้งห้าเนี่ยมาร่วมในรายการแล้วเราก็มาบอกเล่าถึงความสนุกสนานระหว่างที่เราถ่ายละครเซตนี้เนาะ
ก็ยังไงนะคะฝากติดตามตีท้ายครัวค่ะเป็นเรื่องราวสนุกๆของเราเป็นเบื้องหลังของทั้งห้าเรื่องเลยค่ะก็ถ้าใครอยากจะดูประวรรุจแล้วแล้วก็อยากจะรู้เรื่องอื่นๆอีกว่าเป็นยังไงอยากจะรู้ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาติดตามดูตีท้ายครัวได้ค่ะ